เยอะไหมครับ ดูครับ แต่ดูกุ้งที่เข้าครับ ดูครับ เป็นครึ่งกิโลอะครับ ดูครับ อันแรกนะครับเมื่อกี้ <laughs> เยอะมากครับ เยี่ยมครับ เยอะทุกอันครับรอบนี้ เยี่ยม เยอะไหมครับ นะครับ แต่กุ้งเห็นไหมครับ หนักมากครับ ดูครับกุ้ง อืม ดูครับ ดูครับ เยอะไหมครับ เยอะไหมครับ <laughs> เยอะมากครับ หนองนี้ผมเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งเพราะกุ้งมันตัวใหญ่ครับ เหยื่อที่ผมใช้รอบนี้นะครับ เป็นรำคั่วนะครับรำคั่วกับไข่ไก่สองใบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอาหารลูกปลาดุกครับ อาหารลูกปลาดุกเล็กสุดนะครับ อันนี้เป็นน้ำกะทิครับ เอาไปต้มนิดนึงนะครับอ่ารำกับอาหารลูกปลาดุกนี้ผมใช้อย่างละสามขีดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเอาทั้งหมดนี้มาผสมกันครับคลุกเคล้าแล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูผลงานกันนะครับ ว่าจะได้สักประมาณไหนนะครับ ติดตามนะครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับอารอบนี้ผมมาดูที่ดักกุ้งนะครับ เมื่อคืนผมมาดักทิ้งไว้สิบอันนะครับ ผมมาดักอีกสระหนึ่งนะครับอ่าผมมาดักอีกสระหนึ่งครั้งก่อนที่ว่าผมเคยมาดักไว้นานแล้วครับผม แล้วก็รอบนี้ผมเปลี่ยนมาดักดูสระนี้บ้าง อ่ารอบนี้ผมใช้เป็นเหยื่อไข่ไก่นะครับ น้ำกะทิแล้วก็หัวอาหารปลาดุกเล็กนะครับ แล้วก็รำคั่วครับ อ่าผมลองเอามาดักที่สระนี้ดูนะครับ ว่าอ่านานแล้วครับที่ไม่เคยดักเนี่ย ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนอ่า เดี๋ยวนะครับอ่ามีอยู่เรื่องนะครับ เดี๋ยวบอกนิดนึงก่อน อ่า อ่า อ๋อครับนึกออกเลยครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวมีอยู่เรื่องนึงนะครับ ที่ว่าผมจะบอกนิดนึงก็คือขอบคุณสำหรับอ่าคลิปอ่า อี พี ที่สามสิบเอ็ดไหมครับถ้าจำไม่ผิดไอ้ที่ว่าห้าสูตรดักกุ้งฝอยสี่ต่อสี่ที่ว่าได้อ่า หนึ่งล้านวิว <laughs> ที่ว่าได้หนึ่งล้านวิวนะครับ ขอบคุณมากสำหรับหนึ่งล้านวิวสำหรับอ่า ผู้ติดตามที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันดีกว่านะครับอ่าติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะครับอ่าสระนี้เนี่ยป่าหญ้ามันเยอะครับ เลยต้องใช้ไม้ลักษณะนี้ อันนี้เป็นไม้ยางนะครับ ที่ผมหามาได้อ่าเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนนะครับ ยกไม่ขึ้นครับ <laughs> ไม่ได้อ่า ยกไม่ขึ้นครับเมื่อกี้ ทีแรกผมนึกว่ายกไม่ขึ้นนี่ติดหญ้าครับ <laughs> ติดกุ้งครับ กุ้งครับ เยอะไหมครับ <laughs> ใช้ได้เลยครับเนี่ยแหละครับไม่ได้ดักนาน สระนี้ผมชอบอย่างหนึ่งกุ้งมันตัวใหญ่ ดูครับ อ่ะ ดูครับ อันแรกนะครับ เข้าเยอะมากครับ อ่า สองสามขีดนะครับ อ่ะโอเคครับผม อ่ายิ้มเลยครับ คือครั้งก่อนๆที่ว่าผมไม่ค่อยได้มาดักเพราะว่าเขามาดักกันเยอะครับผมก็เลยไม่ว่าง แต่รอบนี้ผมว่างผมเลยมันลองดักดูครับ จัดว่าผ่านครับ เหยื่อสูตรนี้เด็ดด้วยนะครับ ปลานิลตัวเล็กครับปล่อย เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ แอบเชือกไว้เหมือนจะหาไม่เจอครับ ผมว่าหนักๆนึกว่าติดหญ้าครับ มุกเดิมนะครับมุกเดิมนะครับ <laughs> ดูครับ อาหารยังมีอยู่เลยครับ แต่ดูกุ้งที่เข้าครับ ดูครับ เยอะครับผมบอกให้เลยว่าเยอะ สองอันนี้ เป็นครึ่งกิโลอะครับ ดูครับ กุ้งไซส์ใหญ่ๆครับ อ่า เดี๋ยวผมไม่ดูครับ อันนี้อันแรกครับ ดูครับอันแรก อันแรกนะครับเมื่อกี้ <laughs> เยอะมากครับดู เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่าอันนี้ก็เข้าเยอะครับดูครับเท่าๆกันนะครับ อ่ะ โอเคครับเยี่ยมครับ ชอบก็แบบผ่านผ่าน อ่าวันนี้น่าจะได้หลายบาท <laughs> เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ อาหารยังไม่หมดนะครับ อาหารยังมีอยู่ครับ แต่ดูกุ้งที่เข้าครับ ดูครับ <laughs> เยอะมากครับ ปลานิลตัวนึงครับ กุ้ง เข้าได้ได้กับอันแรกอันที่สองเลยครับ เยี่ยมครับถือว่า โอเคครับผม ผ่านครับคลิปนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่เขาตัดหญ้าอยู่ข้างๆครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ เข้าเยอะมากครับ เข้าดูครับ อืม เยอะไหมครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะพี่เขาตัดหญ้าอยู่ข้างๆครับ ดูครับจัดว่า เยอะเลยแหละครับ อ่ะโอเคครับผม เยอะทุกอันครับรอบนี้ เยี่ยม ครับเดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับสระนี้ยุงเยอะมากครับ ผมว่า หนักๆครับ อ่า ปลานิลกับกุ้งเต็มเลยครับ ดูครับทั้งกุ้งทั้งปลานิลครับ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันครับ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ ได้ปลาช่อนด้วยครับ ตายครับตัวเล็กแต่ปล่อยไม่ได้ตาย อ่ะ ดูกุ้ง กุ้งเดี๋ยวกับปลานิลที่เข้าครับ กุ้งนะครับอันนี้ เข้าเยอะนะครับปลานิลสองตัวครับที่เหลือก็ กุ้งครับถือว่าเยอะนะครับ เข้าใช้ได้เลยครับ แต่ปลามันเข้ามากวนด้วยครับแต่กุ้งก็เข้าเยอะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ผมว่าทำไมหนักครับ <laughs> เข้าเยอะครับ โอ้ยโอ้ย อันนี้ไม่ได้เมานะครับอันนี้ไม่ได้เมานะครับ วันนี้ไม่ได้กินน้ำลำไยครับวันนี้ไม่ได้กินน้ำลำไยครับ ยังเช้าอยู่ครับ ดูครับ เยอะไหมครับ <laughs> เยอะมากครับอันนี้ ถือว่า ผ่านครับ ทั้งปลาทั้งกุ้งครับ ดูครับ เยอะมาก ปลาช่อนด้วยตัวเล็กตัวนะครับแต่กุ้งเห็นไหมครับ กุ้งเข้าเยอะครับอันนี้ ถึงว่าปลาเข้าเยอะแต่กุ้งก็เข้าเยอะครับอันนี้ จัดว่าผ่านครับ ดูครับ เยี่ยมครับ ติดตามมันต่อไปครับผม หอบครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ ยกเกือบไม่ขึ้นครับ
ยกเกือบไม่ขึ้นครับ
ดูครับ เข้าเยอะครับกุ้ง กุ้งไซส์ใหญ่ด้วยครับ เข้าเยอะมาก ดูครับ อืม เยอะไหมครับ <laughs> ไอเยอะของผมนี่คือเยอะจริงนะครับถ้าไม่เยอะก็คือไม่เยอะครับ ขีดหนึ่งนี่ก็คือไม่เยอะครับแต่ถ้าสองสามขีดขึ้นครับครึ่งกิโลพวกนี้ครับเยอะครับ ดูครับอืม เยอะก็คือเยอะครับ น้อยก็คือน้อยมันก็ถูกอยู่แล้วนะครับ เยอะก็คือเยอะน้อยก็คือน้อย <laughs> เออดูครับ เยอะไหมครับ สามขีดกว่าอยู่แล้วครับ อย่างน้อยสี่ขีดหรือว่าเกือบครึ่งกิโลครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ เหลืออีก อันนี้อันหนึ่งแล้วก็เหลืออีกอันหนึ่งนะครับ สิบอันครับ คันหัวเลยครับ คันหัวเลยครับ <laughs> คันหัวกุ้งเข้าเยอะ คันหัวกุ้งเข้าเยอะ อันนี้ก็ถือว่า อาหารยังเหลืออยู่เลยครับ ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ กุ้งครับ เดี๋ยวเราผ่านครับอันนี้ นี่ครับ ถือว่า เยอะเลยแหละครับ ใช้ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวันสุดท้ายกันนะครับ ผลงานวันนี้ถือว่าผ่านครับ ใช้ได้ครับ เมื่อกี้เสียงดังนิดนึงนะครับ เขาตัดหญ้าฝั่งนู้น อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันครับ เดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ เริ่มได้เหือครับ มันยกกับไม้ด้วยแหละครับ มันหนักครับ มันต้องใช้พลังเยอะ อ่า ผมไม่อยากดัก ข้างๆสระพวกนี้ครับ อ่า เพราะครั้งก่อนมันเหมือน ข้างๆสระนี่เหมือนแปลกหญ้าและคนเห็นพวกนี้ดักให้มันลึกๆครับ แอบสายว่าบางอันเหมือนจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำเจ้าของยังหาไม่เจอเลยครับ เจ้าของยังหาไม่เจอเลยครับ ดักน้ำลึกอ่ะ อ่า นี่รอบนี้ผมดักน้ำลึกนะครับ แต่ว่าคือเหมือนข้างๆสระนี่เขาเคยดักแล้ว กุ้งอ่ะมันอาจจะหมดครับ ผมก็เลยเปลี่ยนไปดักให้มันลึกๆครับ แต่ละที่แต่ละหนองดักไม่เหมือนกันครับ หนักมากครับ หนักมากครับ โอ้โหครับ อ่า หนักจริงๆนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่น อย่าหาว่าผมพูดเล่น ดูกุ้งที่ได้ครับ ผมว่าเกือบครึ่งกิโลอะครับ ดูครับ ผม ผมไม่มีพูดเล่นเลยครับ ดูครับกุ้ง อืม <laughs> เออ เข้าเยอะมากครับอันนี้ อ่าไอ้ที่ว่าผมว่าหนักก็หนักจริงนะครับ ไม่ได้หนักเล่นๆครับ เดี๋ยวหาว่าผมพูดเล่น ตอนแรกผมก็นึกว่าติดตอไม้ครับ ดูครับ ดูครับ เยอะไหมครับ เยอะมากครับอันนี้ เหมือนจะเยอะที่สุดอะครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานรวมกันนะครับ ว่าได้สักประมาณไหนวันนี้ได้เยอะครับกุ้งได้เข้าดีหลายๆอันครับ ถือว่าโอเคครับ ผ่านครับ ติดตามนะครับ ครับ อันนี้ก็คือผลงานที่ผมได้นะครับ ทั้งหมดนะครับ อ่า ผมว่าประมาณสัก สามกิโลครับ น่าจะกว่าครับ ดูครับ เยอะไหมครับ ผมบอกให้เลยว่ากุ้งสดๆนะครับ เป็นๆครับ เยอะมากครับ หนองนี้ผมเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งเพราะกุ้งมันตัวใหญ่ครับ ดูครับ
Okay.
เยอะไหมครับ สามกิโลกว่าครับกว่าอยู่แล้วสามกิโลกะละมังนี่กะละมังใบใหญ่นะครับไม่ได้ใบเล็กนะครับ ดูครับ ข้างล่างนี่เต็มเลยครับเป็นๆด้วยครับสดๆอ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับคลิปนี้ขออธิบายหน่อย อ่าสำหรับบางท่านที่เอาไปดักมันกระเด็นครับ <laughs> สำหรับบางท่านที่ว่าซื้อที่ดักกุ้งมาแล้วก็เอาสูตรอาหารผมต่างๆไปดักไปผสมทุกนี้ครับ บางที่มันอาจจะเข้าไม่เท่ากันนะครับอ่าอันนั้นอย่าว่าผมนะครับอันนี้ผมแค่ต้องการที่จะลองให้ดูแล้วก็เอาไปใช้เอาไปทำกันเป็นอ่า เหมือนเอาไปประกอบอาชีพได้พวกนี้ครับเอาไปทำเหมือนเอาไปขายเล็กๆน้อยๆพอได้ใช้พอได้จ่ายหรือว่าไปทำกับข้าวกินพวกนี้ครับคือผมมาแบ่งปันความรู้เฉยๆครับไม่ใช่ว่าเออผมต้องการที่จะเฮ้ยคุณเอาไปดักแล้วต้องดักได้เท่าผมเฮ้ยดักคือแต่ละพื้นที่มันมีกุ้งไม่เท่ากันครับอ่าอยู่ที่ว่าดักมากดักน้อยแค่ไหนคนดักกันเยอะไหมอ่าพื้นที่ตรงนั้นมีตัวกุ้งหรือเปล่าพวกนี้ครับ อ่าคือเหมือนเหมือนบางท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับเหมือนอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าผมซื้อที่ดักกุ้งมาแล้วผมต้องไปดักที่ข้างบ้านผมผมต้องได้เยอะเหมือนเขามันขึ้นอยู่กับทำเลครับมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ เหมือนที่ผมบอกมาก่อนหน้านี้แล้วอันนี้ผมขออธิบายเข้าใจนิดนึงนะครับ คือที่ผมมาแบ่งปันความรู้เนี่ยผมไม่ได้ต้องการอะไรหรอกครับผมแค่ต้องการให้ทุกๆท่านเอาไปประกอบเป็นอาชีพหรือว่าหาพอได้กินพอได้แบ่งปันคนข้างๆบ้านคนในครอบครัวพวกนี้ครับแค่นั้นแหละครับ อ่าเข้าใจนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ <laughs> เออโอเคนะครับอ่าผมขออธิบายหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่า อันนี้ก็ผลงานรวมครับเดี๋ยวผมเอาไปให้เขานะครับอันนี้เขาสั่งไว้เมื่อกี้ก็โทรมาออเดอร์แล้ว อ่ะโอเคครับผมอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนนะครับทำอาหารเป็นเมนูอะไรนะครับทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับติดตามนะครับ